เดี๋ยวจะมาถามครูหม่อมกันบ้างนะครับคำถามที่เกี่ยวข้องกับโครงการย่อยที่1นั่นเองนะครับครอบครัวพลังบวกที่เราได้ฟังกันไปเนี่ยนะครับมีการจัดทำหลักสูตรค่ายครอบครัวพลังบวกเกี่ยวข้องกับการสร้างวินัยเชิงบวกทักษะสมอง EF เนี่ยนะครับหลักสูตรนี้จะส่งเสริมครอบครัวไทยให้ไร้ความรุนแรงอย่างไรกันบ้างสอบถามครูหม่อมกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณออฟนะคะแล้วก็กราบสวัสดีคุณหมอเดลนะคะ
ครับ
คุณหมอชันวิทย์ค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่ขันทองค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะ แล้วก็ อาจารย์กุศลวัฒน์นะคะ แล้วก็ทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมทั้ง Zoom แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะคะ ตอบคำถามนะคะว่าเอ๊ะค่ายนี้จะสามารถช่วยลดความรุนแรงได้อย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าเรามีการ เขาแบ่งออกเป็นสองเรื่องนะคะ นั่นก็คือว่าเรามีการที่จะออกแบบนะคะ ในเรื่องของเนื้อหา นะคะ แล้วก็ตัวกระบวนการด้วยนะคะ ในเรื่องของเนื้อหานะคะ ก็คือเป้าหมายสูงสุดเลย เราต้องการที่จะ เปลี่ยนจากผู้ปกครองนะคะ เป็นผู้ประคองนะคะ ก็คือเพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้กลายเป็นผู้ประคอง ประคองใจตัวเองค่ะ ประคองอารมณ์ตัวเองนะคะ เป็นฐานที่มั่นทางใจเนี่ย เพื่อให้ตัวเองและลูกและครอบครัวนะคะ ก้าวข้ามความขัดแย้งภายในตัวเอง ในจิตใจของตัวเองนะคะ รวมถึงภายนอกความขัดแย้งภายนอกด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะ กับ ความรุนแรงในครอบครัว เมื่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถเป็นผู้ประคองได้แล้วนะคะ ความรุนแรงในครอบครัวก็จะน้อยลง ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ เพื่อไปถึงเป้าหมาย ก็มีการคัดสรรนะคะ ตัวเนื้อหาเพื่อให้เกิด3เพิ่มนะคะ ก็คือให้เพิ่มในเรื่องของความรู้ทักษะ แล้วก็เจตคตินะคะ ด้วยตั้งคำถามง่ายๆเลยว่า ถ้าเราจะเป็นผู้ประคอง เอ๊ะ ผู้ประคองเขาต้องรู้อะไร เขาต้องมีทักษะอะไรนะคะ และเขาต้องมีเจตคติอะไรนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของเนื้อหานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการทำค่ายครั้งนี้นะคะ เนื้อหาที่เราคัดมาเนี่ยมีอยู่3ส่วน ส่วนแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของ การเพิ่มเจตคติที่ดีต่อตัวเองแล้วก็ลูกด้วย ด้วยการนำองค์ความรู้นะคะ ฐานราก3มิติการพัฒนามนุษย์เข้ามา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่า เวลาเราพูดถึงพัฒนาการนะคะ เราจะเน้นหลักๆเลยที่ร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญานะคะ ในค่ายนี้เรากำลังจะบอกว่า นั่นเป็นแค่มิติหนึ่งเท่านั้น เรายังมีอีก2มิตินะคะ ที่ผู้ประคองจำเป็นจะต้องรู้ นั่นก็คือเรื่องของพัฒนาการด้านตัวตน แล้วก็ทักษะสมอง EF ด้วยนะคะ แต่โดยหลักๆแล้วก็คือเพื่อให้คุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะเกิดความเข้าใจว่า วิธีการที่พวกเราพูดคุยหรือต้องการที่จะสอนตักเตือนลูกในแต่ละวันเนี่ยแหละค่ะนะคะสามารถทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกเสียเซลฟ์หรือรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกสูญเสียคุณค่าความเป็นตัวตนของตัวเองได้นะคะจึงจำเป็นต้องให้รู้ว่าเอ๊ะพัฒนาการด้านเซลฟ์นะคะและ EF เนี่ยเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะและที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของ มุมมองของพัฒนาการทั้ง3ด้านนี้ค่ะจะช่วยปรับเปลี่ยนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้มองลูกและก็เข้าใจพฤติกรรมตามพัฒนาการมากขึ้นนะคะ ต้องก้าวข้ามความเชื่อและความชินนะคะในการสื่อสารในครอบครัวคุณหมอยกตัวอย่างเช่น ลูกมีแฟนหากลูกวัยรุ่นบอกว่ามีแฟนนะคะคุณพ่อแม่ต้องคิดก่อนเอ๊ะลูกอยากมีแฟนนี่เป็นพัฒนาการปกติไหม นะคะ ถ้าลูกวัยรุ่นอยากมีแฟนเห็นไหมคะเป็นพัฒนาการปกติสิ่งแรกที่คุณพ่อคุณแม่ต้องมองเห็นก็คือแบบ ภูมิใจในเผ่าพันธุ์ของเราก่อนนะว่าลูกเรามีพัฒนาการปกตินะคะและดูว่าเอ๊ะและเราจะต้องเสริมทักษะอะไรเพื่อให้ลูกของเราเนี่ยสามารถก้าวข้ามพัฒนาการนี้ไปได้อนุญาตให้ลูกอยากนะคะนั่นคือตัวตนของลูกความรู้สึกนึกคิดของลูกส่วนทักษะที่จะต้องควบคุมความอยากและแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมอย่างไรเนี่ยอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่มองเห็นโอกาสแล้วก็สอนทักษะนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ทัศนคติที่จะเกิดขึ้นนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่เราได้ยินกันตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยก็คือว่าเห็นพฤติกรรมของลูกค่ะอย่าเพิ่งด่วนไปตัดสินตีตราแต่ตีความหมายพฤติกรรมก่อนนะคะลูกบอกว่าเนี่ยมีแฟนอย่าเพิ่งบอกว่าวิกระแดะอุ้ยทำไมรีบมีไม่รู้จักเรียนก่อนนี่คือตีตรานะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ยมีแฟนแล้วมองไปค่ะว่า มันถึงเวลาแล้วนะที่ลูกเราจะมีพัฒนาการนี้นะคะแล้วอย่าลืมว่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าเข้าใจพัฒนาการนะคะกว่าลูกจะอยากมีแฟนเนี่ยโอ้โห และเราเป็นห่วงเนี่ยก็คือวัยรุ่นแสดงว่าเราสามารถทำใจค่อยๆทำใจแล้วก็รับมือกับเรื่องนี้ได้ตั้งแต่ปฐมวัยนะคะตั้งแต่ลูกยังเล็กเลยแล้วค่อยๆมองลูกว่าเมื่อถึงวัยนั้นเนี่ยเราจะ สามารถรับมือและสอนทักษะลูกได้อย่างไรนะคะนอกจากจะไม่ตีตรานะคะและรู้จักตีความแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่ต้องการปรับเจตคตินะคะต่อพ่อแม่เลยก็คือการเลี้ยงลูกค่ะสำหรับคนเป็นพ่อแม่นะคะไม่จำเป็นต้องใจเย็น นะคะและไม่จำเป็นต้องอดทนนะคะเราสามารถที่จะ Enjoy นะคะกับพัฒนาการของลูกหมายถึงว่ามองดูลูกเติบโตไปพร้อมลูกเมื่อเห็นว่าลูกมีพัฒนาการตามนี้นะคะพฤติกรรมที่ออกมาอาจจะขัดใจเรานะคะเช่นลูกเริ่มพูดไม่เพราะเริ่มติดเพื่อนอ๋อมันเป็นวัยนี้ของเขานี่เองและเราจะสอนทักษะอะไรเห็นไหมคะไม่จำเป็นต้องไปใจเย็นหรืออดทนเพราะ ใจเย็นนะคะมีวันหมด อดทนมีวันขาดแต่ถ้าเกิดว่าเราทำใจยอมรับนะคะไม่ฝืนธรรมชาตินะคะเปิดรับนะคะเข้าใจในธรรมชาติของลูกอันนี้แหละค่ะคือคำตอบที่ผู้ ปกครองจะกลายเป็นผู้ประคองได้นะคะ เนื้อหาที่2นะคะที่คัดสรรเข้ามานั่นก็คือเป็นเรื่องของทักษะสมอง EF นะคะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพัฒนาการด้านตัวตนด้วยนะคะ คุณพ่อแม่นะคะในค่ายจะเข้าใจเลยว่า ทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องรู้จักทักษะสมอง EF นะคะที่ให้รู้จักเนี่ยไม่ได้ให้รู้จักว่ามันอยู่ตรงไหนมันทำอะไรนะคะแต่เราจะเน้นเรื่องของกระบวนการทำงานของทักษะสมอง EF ซึ่งเป็นสมองส่วนเหตุผลและเป็นสมองส่วนจิตสำนึกที่จะให้ลูกของเรานะคะสามารถที่จะใคร่ครวญนะคะเกิดจิตสำนึกเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะแต่จะทำยังไงให้ EF ทำงานนั่นก็คือมันก็จะมีที่มาว่า
อืม
EF เนี่ยจะทำงานนะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้กระบวนการสื่อสารเชิงบวก แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่ใช้การตีตาสั่งทำให้อับอายนะคะก็จะทำให้ลูกรู้สึกเสียเซลฟ์นะคะรู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเองและเมื่อไหร่ที่ลูกรู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเองค่ะลูกจะใช้กลไกปกป้องตัวเองนะคะและแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและตรงจุดนี้เองนี่แหละค่ะที่ EF ของลูกจะไม่มีโอกาสได้ทำงานเลยนะคะส่วน ที่3นะคะที่เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นเรื่องของทักษะการเลี้ยงลูกเชิงบวกนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่มาของแบนเนอร์ที่ขึ้นนะคะว่าทำไมเราให้ปลอบก่อนสอนที่หลังนะคะนั่นก็คือว่าหลายๆครั้งเลยความชินของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้น เรามักจะรีบด่วนเข้าไปตัดสินตีตราลูกไม่พอเรารีบด่วนเข้าไปสั่งสอนลูกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเวลาที่ลูกของเรามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะเราจำเป็นจะต้องปลอบให้อารมณ์เขาสงบก่อนนะคะแล้วก็สอนเขาที่หลังนะคะซึ่งก็จะมีวิธีการปลอบว่าเอ๊ะเราควรพูดยังไง นะคะตอน สอนก็บ่นนะที่สอนแบบทำไมในกระบวนการสอนเนี่ยเราต้องให้ลูกมีส่วนร่วมด้วยการถามนะคะ ครูหม่อมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นหากเราเห็นลูกนะคะโกรธแล้วตีเพื่อนแน่นอนผู้ปกครองนะถ้าเป็นผู้ปกครองเลี้ยงลูกด้วยความเชื่อและความชินเดิมๆนะคะจะต้องเข้าไปบอกว่าตีเพื่อนไม่ได้นะเพื่อนเจ็บคำถามก็คือ แล้วอารมณ์หนูล่ะ สรุปแล้วคุณพ่อคุณแม่พวกใคร ไปโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหคุณพ่อคุณแม่นะคะยิ่ง confirm ลูกใหญ่เลยว่าพ่อแม่ไม่ใช่พวกและพ่อแม่ตรีตามาแล้วว่าหนูเนี่ยทำผิดและต้องไปขอโทษ ลูกอีกนะคะ แต่ในการสร้างวินัยเชิงบวกค่ะบอกว่าให้เข้าไปปลอบก่อนนะคะแสดงความเข้าใจลูกก่อนว่าอ๋อรู้แล้วว่าลูกโกรธลูกเลยตีเพื่อนแล้วรอเวลาค่ะประคองอารมณ์ลูกเอาไว้นะคะนี่ก็คือที่มาของผู้ประคองประคองอารมณ์ลูกประคองอารมณ์ตัวเองประคองสถานการณ์ค่ะ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์นะคะเริ่มคลี่คลายลูกเริ่มอารมณ์เย็นค่อยเข้าไปสอนสอนด้วยการถามเช่น ครั้งหน้าค่ะ แทนการตีเพื่อน นะคะลูกว่าพอลูกโมโหแล้วแทนการตีเพื่อนลูกทำอะไรได้ นะการให้ลูก มามีส่วนสืบตนคุณแม่เชื่อในตัวเขานะคะว่าเขามีความสำคัญว่าเขามีความสามารถแล้วเขายังฝึกที่จะแก้ไขปัญหา
ถ่ายรูปรวม
เมื่อเกิดขึ้นซ้ำๆ
ครับสรุปถ่ายรูปรวมลา
ซ้ำๆนะคะลูกจะโตขึ้นมา
ครับผม
กลายเป็นคน รู้จักนะคะที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อหานะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของกระบวนการนะคะเป้าหมายของกระบวนการค่ะอันนี้ ไม่สามารถต่อต้านหมอเดลได้เลยนะคะหมอเดลคุณหมอเดลนี่ดึงดันมากว่า เป้าหมายของเราคือคำว่ายั่งยืนพี่ไม่เอานะนะคะคุณหมอบอกพี่ไม่เอานะเข้าไปแล้วพอพวกน้องๆกลับออกมาแล้วชุมชนเขาออกไปเหมือนเดิมนะคะทีนี้เราก็นำโจทย์นี้มาเป็นเป้าหมายนะคะในการออกแบบกระบวนการด้วยต้องบอกว่า ขอบคุณนะคะวิทยาการที่ก้าวไกลและเราก็ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีจากอย่างสูงสุดด้วยนะคะ การออกแบบกระบวนการนะคะในการให้ทั้ง ความรู้ทักษะ
ครับ
คลิป e-learning ด้วยที่ แกนนำผู้ปกครองนะคะ จะสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ดูกี่ครั้งก็ได้นะคะแค่ sign in เข้ามานะคะแล้วก็ดูเนื้อหาเสร็จแล้วเนี่ยในแต่ละคลิปในแต่ละเนื้อหานะคะเราจะมาเจอกัน2ครั้งครั้งแรกค่ะจะเป็นการทำ focus group นะคะผ่าน Zoom นะคะกับนักวิชาการและก็แกนนำในท้องถิ่นนะคะเพื่อที่จะ ซักซ้อมเรื่องเนื้อหาความเข้าใจ และที่สำคัญค่ะ ซักซ้อมในเรื่องของกระบวนการนะคะ ที่ แกนนำนะคะ จะกลายเป็นฟาที่จะไปทำ focus group ให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ focus group ครั้งที่2 เป็นการทำ focus group กับคุณพ่อคุณแม่ แน่นอนว่าเราซักซ้อมเรื่องเนื้อหาความเข้าใจนะคะ แล้วก็กระบวนการนะคะที่จะตอกย้ำเรื่องเจตคตินะคะ หรือการฝึกทักษะการโค้ช แต่ในครั้งที่2เนี้ยแกนนำจะไม่ได้มาเป็นผู้ฟังแล้วนะคะ จะปรับเปลี่ยนบทบาทตัวเองนะคะ เป็นผู้ร่วมดำเนินกิจกรรมการอบรมด้วยกันนะคะ เป็นฟ้าด้วย เป็นผู้ตอบคำถามด้วยนะคะ สิ่งนี้นะคะเราต้องบอกว่าเราเพิ่งเริ่มนะคะ
ไม่ได้ <laughs>
แล้วเราก็เชื่อมากๆเลยว่าจะค่อยๆลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะใน keyword ที่3ที่สำคัญของการทำกระบวนการนั่นก็คือความร่วมมือ นะคะ เราทำไป2ครั้งนะคะ เราได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยม ต้องบอกว่า focus group ที่เกิดขึ้นนะคะ เราเกิดขึ้นเย็นวันศุกร์นะคะ และบ่ายวันอาทิตย์นะคะ เป็นเวลาที่เวลาเราไปคุยกับใครนะคะ อย่างครูหม่อมไปบอกว่าพ่อแม่คะ เดี๋ยววันศุกร์นี้ วันศุกร์กับวันอาทิตย์นะ ช่วงเวลานี้เราจะไม่ได้เจอกันนะ ทุกทีครูหม่อมก็จะเป็นกินข้าวกับพ่อแม่ทุกวันศุกร์นะคะ ทุกคนจะบอกว่า โอ้ยทำ focus group นะคะ เย็นวันศุกร์กับบ่ายวันอาทิตย์ นี่มันเวลาครอบครัวนี่นะคะ ครูหม่อมก็บอกเลยใช่ค่ะ นี่มันเป็นเวลาครอบครัว แต่ไม่ใช่ครอบครัวธรรมดานะคะ เพราะนี่คือเวลาครอบครัวที่ไร้ความรุนแรงค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ